ปลาหมึกแห้งครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบพ้อกับผมบ่าวเอฟเนาะครับมื้อนี้ผมก็ได้แนวกินแซ่บๆมาสู่กินเนาะครับมื้อนี้ได้เมนูแกงหน่อไม้ใส่อั่นปลาหมึกแห้งครับ แล้วก็ใส่ ผักกะแยงเนาะครับอืมเบิ่งแหน่ล่ะครับ เป็นตาแซ่บบ่ครับ แกงมาฮ้อนๆเลยเนาะครับ มาเด้อครับพี่น้องมากินข้าวกับแกงหน่อไม้แซ่บๆนำกันเนาะครับ แนวกินอีสานบ้านเฮาครับ อืม แบบว่าน้ำข้นๆเลยเด้ครับนี่ใส่ข้าวเบื่อ ใส่ข้าวเบื่อหลายเป็นพิเศษเบิ่งแหน่ครับน้ำ เหนียวตุ้ยตุ้ยเลยครับทำข้าวจ้ำก่อน อืม หน่อไม้ไปหามาเองเด้อครับเนี่ย ผักกะแยงครับเนี่ย แบบสดก็มี แบบสุกก็มีผักกะแยง ปลาหมึกแห้งครับ ได้แจ่วแมงดามาพร้อมครับ ใส่เห็ดชิเมจินำครับ เห็ดชิเมจิ โอ้บ่แม่น เห็ดออรินจิครับ ดอกน้อยครับ บ่เรื่องเห็ดแล้วบ่ได้ไปเก็บเห็ดหลายมื้อแล้วครับ อืม สุดยอดครับแซ่บมาเด้อครับ ใส่ปลาหมึกลืมเอาอัน อันนี้ออกไหม กระดูกมันบ่เขาเอิ้น ที่จริงก็อยากใส่บวบหอมเนาะครับแต่ว่ามันบ่มีผมก็เลยได้บวบเหลี่ยมมาใส่แทน บวบเหลี่ยมก็แซ่บคือกันครับ อืมเป็นไงครับผักกะเนียง โอ้ข้าวเหนียวติดมือข่อยเบิ่งนะ <laughs> ปลาหมึกกับพริกลูกโดดครับ <coughs> อืม หอมครับ เผ็ดครับ <laughs> พริกลูกโดดเผ็ดคือหยังเนี่ยเนี่ย ปลาหน่วยนี่ไหม ปกติบ่เผ็ดคักปานนี้เด้ ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ เดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ